อ่าสวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะครับ เดี๋ยวก็จะ มีหลายคนอยากจะเปิดช่อง youtube นะครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับ วิธีเปิดช่อง youtube เขาทำยังไงนะครับ ไป เริ่มต้นจาก เข้าไปที่แอป youtube ของตัวเองก่อนนะครับ นี่เปิดมาหน้าหน้าในโทรศัพท์เรานี่แหละหน้าหลักนี่แหละนะครับ youtube แตะไปที่ youtube นะครับ นี่มันจะมีมุมบนขวามือ ของบางคนเนี่ยนะครับ ขวามือสุดนะครับ ที่มีรูปผมเนี่ย เล็กๆเนี่ย ท่านคลิกเข้าไปนะครับคลิกเข้าไปเลย นะครับ มันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ขึ้นมาหน้านี้รูปของท่านจะยังไม่มี สำหรับคนที่ยังไม่เปิดช่องนะครับ ยังไม่มียังไม่มีรูป ท่านคลิกเข้าไปคำว่าช่องของคุณ นะครับ แล้วก็มันจะเกิดมันจะมี มาอีกหน้าหนึ่ง หน้าที่แบบ ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ยังไม่มีอะไรเลย ท่านก็ติ๊กเข้าไปคำว่าแก้ไขช่อง นี่ แก้ไขช่องตรงนี้นะครับ นี่มันจะขึ้นให้เราให้เราตกแต่งแก้ไขได้เลย กดที่ดินสอขวามือสุดตามช่องนะครับ ชื่อจ่าบอยเจบีไลซี่ชาแนล อะไรมานี้อ่ะผมผม ผมจะแตะชื่อเข้ามาให้มันให้มันใกล้หน่อยแล้วกันอ่ะผมแก้ไขชื่อผมก่อนแล้วกันนะครับ แตะลบปุ๊บให้มันเนี่ยอ่ะจ่าบอยเจบีจะได้ค้นหาง่ายนะครับ นี่แค่นี้เองนะครับ ไม่ยากเปิดช่อง youtube เปิดเอาไว้ก่อนนะครับ เปิดเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมา อ่า อ่ามันขึ้นอย่างเงี้ย ไม่เป็นไร อ่าถือว่าแนะนำคร่าวๆบางคนเนี่ย บางคนไม่เปิดช่องไม่เป็นทำยังไงไม่ได้ คือมาคอมเมนต์ด้วยด้วยเมลนะครับ ด้วยเมล เอาคอมเมนต์เข้ามาเมล ยังไม่มีช่องดังนั้นวิธีช่างเอ่อสร้างช่องนะครับ ช่างมานะ วิธีสร้างช่องนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เอาอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะเพื่อให้เวลามันเหมาะสม เข้ามาที่ youtube แล้วก็สังเกตจุด กลมๆขวามือด้านมุมสุดเอ่อมุมบนสุดเป็นอะไรวะเนี่ย <laughs> ของขึ้นเมื่อคืนพูดลิ้นมันกันอ่ะ ติ๊กเข้าไปที่จุดเอ่อวงกลมเล็กๆนะครับ ที่เป็นรูปผมเนี่ยนะครับก็จะขึ้นมาหน้านี้แหละนะครับ แล้วก็ ไปคำว่าช่องของคุณ แล้วก็ไป หัวข้อแก้ไขช่อง นะครับ แก้ไขช่องมันก็จะใส่รายละเอียดได้เลย อันนี้ผมใส่มาแล้วมันก็เลยไม่มีตัวอย่างให้ดูแต่มันไม่ยากครับ ไม่ยากสร้างช่องง่ายๆ สร้างช่องก่อนนะครับ แล้วค่อยมาล่าผู้ติดตามกัน วิธีอัปโหลดวิดีโอก็พอเข้ามาอ่า youtube นะครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บ youtube เนี่ยไอ้ตรงวงเอ่อเครื่องหมายบวกตรงกลางเนี่ยครับ บวกปุ๊บเนี่ย สำหรับคนที่ เอ่อ ยังไม่ผ่านเกณฑ์ไลฟ์สดเนี่ยมันก็มีวิธีไลฟ์อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนให้ทีหลัง เอาคร่าวๆก่อนก็คือวิธีอัปโหลดวิดีโอเนี่ยนะครับ เปิดรับสมัครนักร้องบอกครับ ไม่เอาครับ ยังไม่เอาครับ ผมเข็ด <laughs> เอานี้ก่อน อ่าวิดีโอซ้ายมือก็คือติ๊กเข้าไปคุณอยากจะโพสต์วิดีโอก็อัปโหลดวิดีโอได้เลย ซึ่งผมทำวิดีโอไว้เยอะมากนะเมื่อคืนก็ลงคลิปไปอ่าวันนี้จะลงคลิปนี้ดีกว่า อ่าเดี๋ยวนะ เอ่อนี่นี่นี่ผมอัปโหลดให้ดูเลยแล้วกันอ่ะวิธีวิธีทำนะครับเมื่อคืนผมยังไม่ได้อัพผมผมลงเพจไปแล้วนะครับเพจกำลังมาแรงตั้งชื่อคลิปฮาผมก็ส่วนมากก็ทำเป็นประมาณว่าคลิป คลิปฮาทีมงานลอยซี่คลิปฮา ทีมงาน ทีมงานลอยซี่อ่ะดูไปเลยแล้วกันนะครับ ลอยซี่อ่าอันนี้แล้วก็มาบรรทัดล่างคำอธิบายนะครับ อ่า ก็พิมพ์อะไรก็ได้ที่เป็นคำอธิบายนะครับ คลิปฮา คลิปฮาของทีมงาน ของทีมงานลอยซี่พวกเรานะครับ ลอยซี่ โดย อ่าปุ้ย เจ บี ปุ้ย เจ บี เอาเป็นวรรคหน่อยแล้วกัน ทราย เจ บี และน้องอันอัน น้องอันอัน น้องสองอัน และน้องอัน เอ่อเป็นวรรคเป็นวรรคไปมาเนี่ยน้องอัน เจ บี ผมก็ใส่นามสกุลพวกเราเข้าไปลอยซี่ ลอยซี่มาสร้างความฮาให้พี่น้องครับผม มาสร้าง ความฮา ให้พี่น้อง ได้รับชมกัน กัน ครับผม ทีนี้การตกแต่งนะครับตกแต่งช่องผมก็ติ๊กติ๊กคำหน้าคำว่าคลิปเนี่ยใส่เครื่องหมาย sharp นี่แหละนะครับแล้วเพื่อเป็นการแฮชแท็กนะครับผมก็จะแฮชแท็กผมเองนะครับจะบอย จะบอย เจ บี เจ บี เว้นวรรคกดอีกครั้งหนึ่ง อ่าประจำเลยก็คือผู้มีพระคุณกับผมเฮียตั้ม เฮียตั้มหำ ตรงเพราะว่าอยู่ในทีมงานเดียวกันนะครับแล้วก็แก๊งหลอยซี่ เพื่อให้คนที่เข้าไปแล้วค้นหาเจอ นะครับแก๊งหลอยซี่ แล้วก็เว้นวรรค ท่านนี้เองนะครับกดเข้าไปที่ลูกศรกลับไปแล้วก็ทีนี้นะครับในการอัปโหลดวิดีโอเนี่ยผมอยากให้ทุกคนติ๊กตัวนี้ไปก่อนเลย เนี่ยมันจะมีคำว่าเอ่อเลือกผู้ชมนะครับให้ติ๊กคำว่าไม่ วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กตลอดเลยนะครับ ไม่งั้นพอท่านสร้างรายได้เสร็จปุ๊บเนี่ยท่านก็ต้องมาติ๊กตรงนี้ตลอดนะครับ playlist ของผมผมสร้าง playlist เอาไว้เพื่อแยกหมวดหมู่ของวิดีโอนะจะมีการสอน YouTube มีกิจกรรม มีเพลงมีตลกอ่ะตลกผมใส่ตลกไว้นะครับนี่คือ playlist ที่ผมตั้งเอาไว้จะมีความรู้ต่างๆที่ผมทำแยกเอาไว้อยู่ในนี้นะครับเสร็จแล้ว ผมจะยังไม่อัปโหลดตอนนี้นะครับผมจะตั้งเป็นเวลา คลิกเข้าไปที่คำว่าสาธารณะตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อน ถ้าถ้าเกิดในแนวแนวตั้งมันจะไม่ต้องเลื่อนจะเห็นเลย ผมก็จะเอาไปเป็นกำหนดเวลา วันนี้แล้วกันวันนี้นะครับ วันนี้วันที่สี่เนาะติ๊กตกลงแล้วก็มาที่เวลาผมก็ติ๊กไปที่แป้นพิมพ์ปุ๊บอ่าตั้งเวลาไว้กดไปที่ตัวเลขนะครับสิบสองศูนย์ศูนย์อ่า นี่แล้วก็กดตกลงปุ๊บ เท่านั้นเองนะมันก็จะตั้งเวลาไว้วันนี้เที่ยงทุกคนก็จะได้เห็นคลิปนี้นะครับเสร็จแล้วผมก็จะไปตกแต่ง ปกนะครับอัปโหลดไปเลยปุ๊บ สิ่งที่ท่านต้องมีนะครับต้องมีในการปรับแต่ง YouTube เนี่ยก็คือ วาย ที เห็นไหม วาย ที YouTube Studio วาย ที Studio เนี่ยติ๊กเข้าไป ในนี้เดี๋ยวผมจะสอนให้อีก เอ่อเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่ไม่เป็น งั้นก็เราก็ ติ๊กมาที่วิดีโอล่าสุดของเรานะครับล่าสุดไม่ใช่ตัวแรกนะตัวบนนี่คือมันอัปโหลดไปแล้วตัวนี้ที่กำลังกำลังจะอัปโหลดเนี่ยปุ๊บติ๊กเข้าไป มันจะขึ้นหน้ามาให้เราแก้ไขช่องนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าไม่รู้ว่ารูปกล้องผม กับจอมันพลิกไปทางไหน <laughs> เอาเป็นว่าทำให้เห็นแล้วกันนะครับนี่ติ๊กมาอย่างนี้แล้วก็ติ๊กไปที่ดินสอนะครับ นี่ติ๊กมาดินสอด้านซ้ายมืออีกทีหนึ่งติ๊กเข้าไปทีนี้มันจะให้เราเลือกปกแล้ว เลือกปกนะครับเลือกปก ตอนนี้มันยังอัปโหลดไม่เสร็จปกมันจะยังไม่มา ดังนั้นต้องรอให้มันอัปโหลดเสร็จก่อนแต่ว่าถ้ากรณีเราทำปกเอาไว้เราก็ติ๊กไปที่ภาพขนาดย่อกำหนดเองนี่ตัวนี้นะครับ เพื่อไปหาเนี่ยภาพปกต่างๆที่ทำเอาไว้เนี่ยแต่คลิปเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ทำปกนะครับยังไม่ได้ทำปกเพราะงั้นเราเราไม่สะดวกทำปกก็ รอให้มันอัปโหลดเสร็จก่อน นะครับค่อยเข้ามาค่อยค่อยเข้ามาเลือกมันจะมีให้เราเลือกอยู่สามอย่าง อ่าสามปกนะครับที่เราจะทำปก YouTube เท่านี้เองนะครับวิธีแก้ไขสองอย่างที่ต้องมีคือแอป YouTube กับแอป วาย ที ทีนี้หลังบ้านของ YouTube เดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวทำเอาหมดทีเดียวเลยเดี๋ยวไม่ได้ตังค์ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็ เอาไปศึกษาดูแล้วกันนะครับอยากแชร์ก็แชร์ไม่อยากแชร์ก็เรื่องของคุณไม่ได้ว่าอะไรกันนะก็เอาความรู้ง่ายๆบางคนไม่เป็นเลยก็มีมีเยอะนะครับมีเยอะคนที่ไม่เป็นเลยเนี่ยก็ขอใช้เวลาระหว่างเข้าสวนนะครับมาให้ความรู้กับพี่น้องเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้นะครับข้อคิดดีๆนะครับคิดดีให้เป็นนะครับคิดดีให้ได้นะครับถ้าทำดีไม่ได้ก็ขอให้คิดดีๆก่อนนะครับเจริญพร